เงินต้น 480,000 บาท แสดงว่าดอกเบี้ย2ล้าน8ขนลุกเลย เงินก้อนนี้คือเงินก้อนแรกที่เราต้องมี ถ้าเราไม่มีเงินก้อนนี้ยังไม่ต้องไปคิดถึงเงินก้อนอื่น เราจะไม่มี fuck you money ที่จะทำให้เราออกจากงานได้ การเงินเป็นเรื่องที่แบบเราต้องคิดอะ สวัสดีทุกคน เจอกันอีกแล้วในช่องของ Rodjeep วันนี้ location ก็จะ random มาก ตอนนี้เราอยู่ที่โคโลราโด แต่เรารู้สึกว่ายังไงเราก็ต้องอัดวิดีโอให้เพื่อนๆดู <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง finance กัน ทุกคนหลายๆ คนก็อาจจะเป็นคนเด็กจบใหม่หรือเปล่า หรือทำงานได้ไม่กี่ปี แล้วอาจจะไม่เคยได้คิดเรื่องการเงินหรืออะไรประมาณนี้ ความจริงเราก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้มาก แต่เราพอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้ก็เลยอยากเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังกัน โอเค เป้าหมายของหลายๆ คนก็คือการมีอิสรภาพทางการเงินใช่ไหม เพื่อที่จะไปถึงอิสรภาพนั้นอะเราก็ต้องแบบมีstep บางอย่างที่เราจะทำก่อนเพื่อให้ไป reach เป้าหมายนั้นได้สำหรับตัวเราเราก็มีเป้าหมายที่จะมีอิสรภาพทางการเงินเหมือนกัน เราก็เลยจะมาเล่า step แรกของเราให้ฟังว่าก่อนที่เราจะแบบหมายถึงปูพื้นฐานทางการเงินของเราอะเราทำอะไรก่อน แล้วสิ่งนี้มันก็คือสิ่งที่เราอยากเล่าให้เพื่อนเราฟัง หรือว่าอยากเอาไปแนะนำคนที่เรารู้จักคนที่เรารักฟัง ซึ่งก็คือทุกคนเป็นหนึ่งในนั้น ทุกคนสามารถลองฟังแล้วก็ถ้าไหนมันเข้ากับเราหรือคิดว่ามันโอเคสำหรับตัวเองก็สามารถเอาไปใช้ได้ ตอนเราทำงานอะเราจะแบ่งเงินเป็น 3 ก้อนด้วยกัน ก้อนแรกก็คือเงินสำรองฉุกเฉิน ก้อนที่ 2 คือเงินลงทุน แล้วก้อนที่ 3 คือเงินอิสระ เราจะมาพูดถึงเงิน 3 ก้อนนี้กัน เงินก้อนแรกคือเงินสำรองฉุกเฉิน ซึ่งสำคัญมากๆทุกคน เราขอแนะนำเลยว่าเงินก้อนแรกที่เราหามาได้หรือว่าเราไปทำงานอะไรเงี้ย เราต้องเก็บอย่างแรกคือเงินสำรองฉุกเฉิน อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรทั้งนั้น อย่าเพิ่งไปสนใจการลงทุน ยังไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องรถเรื่องบ้านอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนเก็บเงินสำรองฉุกเฉินก่อน เงินสำรองฉุกเฉินคืออะไร ก็คือเงิน minimum ของแต่ละเดือนที่เราต้องจ่าย สมมติว่าในแต่ละเดือนอะเรามี fixed cost ว่าเราต้องจ่ายเงินประมาณ 15,000 บาท อันนี้สมมติว่าเป็นเงินอย่างต่ำที่เราต้องการนะ เราอะต้องมีเงินอย่างนั้นอะประมาณ 3-6 เดือน แปลว่าอะไร แปลว่าถ้า fixed cost ของเราเงินขั้นต่ำของเราที่ต้องใช้ในแต่ละเดือนคือ 15,000 บาท เราต้องมี 45,000 บาท เราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 3-6 เดือนที่เราจะอยู่ได้ โดยไม่มีงานหรือไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลย อันนี้เขาเรียกว่าเงินสำรองฉุกเฉิน มันจะทำให้เรารู้สึก secure มากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น เราจะไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมาย ทุกคน get ไหม เพราะเรารู้ว่าเราสามารถอยู่ได้ 3-6 เดือน โดยไม่ต้องมีเงินเข้ามา ในชีวิตเราอะมันไม่มีอะไรที่เป็นไปตามแผนตลอด เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะตกงาน หรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเราทำให้เราไม่สามารถทำงานได้ ฉะนั้นเงินก้อนนี้สำคัญมากๆ ห้ามเอาเงินก้อนนี้ไปใช้กับอะไรเด็ดขาด มีไว้ให้มัน safe safe เลย เก็บไว้ในที่ที่มัน safe ที่สุด เงินก้อนนี้ถ้าเรามีมันจะช่วยลดความเครียดเราได้ดีมากๆ เราเคยได้ยินหนังสือเล่มหนึ่งเรียกเงินก้อนนี้ว่า fuck you money เพราะว่าเงินก้อนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเรามี power ถ้าที่ทำงานเราไม่ดีหรือคนร่วมงานเราไม่ดีเราสามารถบอกเขาได้เลยว่ากูไม่ทำละ กูไม่ทำงานนี้ละค่ะ เพราะว่าเรารู้สึก secure กับตัวเองไงว่าเราอยู่ได้ เขาก็เลยเรียกมันว่า fuck you money <laughs> เงินก้อนนี้จะช่วยให้เรากล้าตัดสินใจแล้วก็กล้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง ไม่ได้จมปักกับงานงานเดียว เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถออกจากงานนี้ได้ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเงินสำรองฉุกเฉินใช่ไหม เราต้องเก็บไว้ในที่ที่มันมีความคล่องตัวสูง อย่างเช่นเงินฝากธนาคาร เราไม่ควรเอาไปเก็บไว้ในทรัพย์สิน อย่างเช่นแบบซื้อรถซื้ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ควรเพราะว่ามันขายยาก เราแนะนำว่าให้ไปเก็บในธนาคารที่มีดอกเบี้ยสูงๆหน่อย อย่างตอนนี้เราใช้ จำไม่ได้ สิ่งนี้เราใช้อันนี้อยู่ ดอกเบี้ย 1.6 1.7% นี่แหละ มันก็ไม่สามารถชนะเงินเฟ้อได้หรอกนะ แต่ว่ามันทำให้เราสีเขียว ซึ่งนั่นเป็นจุดมุ่งหมายของเงินก้อนนี้จำไว้นะทุกคน เงินก้อนนี้คือเงินก้อนแรกที่เราต้องมี ถ้าเราไม่มีเงินก้อนนี้ยังไม่ต้องไปคิดถึงเงินก้อนอื่น เงินก้อนที่ 2 คือเงินลงทุน พอเราเก็บเงินสำรองได้ครบแล้ว เงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยมันอาจจะใช้เวลาหลายปี หรือหลายเดือนแล้วแต่แบบสภาพของแต่ละคนใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเราเก็บเงินสำรองฉุกเฉินได้แล้ว หลังจากนั้นอ่ะเราจะเอาเงินที่เราได้ในแต่ละเดือนอ่ะแบ่งส่วนหนึ่งออกมาลงทุน ให้ทุกคนลงทุนก่อนที่จะเก็บ การลงทุนมันมีหลายแบบมากๆ ลงในหุ้น ลงในอสังหาริมทรัพย์ ลงในกองทุน ลงในมันมีหลายแบบมากทุกคน ฉะนั้นก่อนที่เราจะลงทุนก้อนนี้ไปอ่ะ เราต้องมีความรู้ เราต้องเริ่มศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุน แล้วเราก็ดูว่าการลงทุนแบบไหนอะเหมาะกับเรา ลองซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับการลงทุนมาอ่านดู อย่างเช่นหนังสือของพวก Rich Dad ใช่ไหม แบบมันมีหลายเล่มมากๆ อันนี้แนะนำมากๆ เราชอบมากส่วนตัว การที่เราจะมีอิสรภาพทางการเงินได้อะไอเงินก้อนลงทุนนี่แหละจะเป็นตัวเปลี่ยนชีวิตของเรา ยิ่งเราลงทุนเร็วยิ่งดีทุกคน การลงทุนที่ดีอ่ะมันมีอยู่อย่างเดียวนั่นแหละคือเริ่มเร็ว ยิ่งเริ่มเร็วดอกเบี้ยทบต้นมันก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดอกเบี้ยทบต้นเป็นอะไรที่แบบ so powerful ทุกคน คนที่ลงทุนตอนอายุ 20 มีแนวโน้มที่จะมีอิสรภาพทางการเงินได้เร็วกว่าคนที่ลงทุนตอน 30 คนที่ลงทุนตอน 30 ก็เร็วกว่าคนที่ลงทุนตอน 40 ฉะนั้นทุกคนเริ่มตอนนี้เลย ตอนนี้คือเวลาที่ดีที่สุดในการลงทุน ให้รีบแบบศึกษาข้อมูลทุกคนใน YouTube เยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องการลงทุน จากนั้นก็ไปหาหนังสืออ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับการลงทุนที่เราสนใจ การลงทุนที่เราแนะนำที่มันง่ายที่สุดแบบไม่ต้องใช้ความรู้มากนะ คือการ DCA อันนี้คือเบสิกไม่ต้องใช้พลังงานมาก ไม่ต้องไปตามตลาดมากว่าวันนี้ขึ้น วันนี้หุ้นขึ้น วันนี้หุ้นลง ไม่ต้องไปตามตลาด เพราะ DCA คือการลงทุนทุกเดือนแบบเท่าๆกันต้องพูดว่าแนะนำได้ไหม การแนะนำการลงทุนมันไม่ดีเนาะ เราจะพูดในส่วนของเราละกัน วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนที่แบบเก่งที่สุดในอเมริกา บอกเก่งที่สุดก็ไม่ได้ เขาเก่งมากๆในอเมริกาละกัน เขามีเงินแบบเยอะมากทุกคน เขาแนะนำกองทุนรวม S&P 500 มันคืออะไร กองทุนรวม S&P 500 คือกองทุนดัชนี เป็นแบบ average ของตลาดอเมริกา 500 company ใหญ่ๆ มารวมกัน ดัชนีของตลาดเป็นยังไงเราก็จะได้ผลตอบแทนเท่านั้น มันแบบมีนักลงทุนน้อยมากๆที่สามารถสู้ค่าดัชนีนี้ได้อะฉะนั้น มันก็โอเคถ้าเราจะได้แบบ average ไป ถ้าแบบทุกคนไม่อยากคิดมากเรื่องการลงทุนอันนี้ลองหาดูคำว่า DCA แล้วก็ลองหาข้อมูลลองเรียนรู้อะไรอย่างนี้เพิ่มเติม มันจะมีหลายกองทุนมากๆทุกคน กองทุนคืออะไร กองทุนก็คือกลุ่มก้อนของหุ้นที่แบบเรามีผู้จัดการกองทุนมาดูแลให้เรา อย่างกองทุนดัชนีหรือกองทุนแบบเซ็ต50ของไทยอะไรเงี้ย ก็มีผู้จัดการกองทุนเป็นคนดูแล ฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลอะไรมาก ก็แค่ลงจำนวนเงินเท่ากันไปเรื่อยๆในแต่ละเดือน ยิ่งลงเร็วยิ่งดี เดี๋ยวเราจะ give example ให้ฟังว่าทำไมยิ่งลงเร็วยิ่งดี ทุกคนพลังของดอกเบี้ยทบต้นมันมหาศาลจริงๆนะ สมมติว่าถ้าเราเริ่ม DCA ตอนอายุ 20 กับกองทุนที่ชื่อว่า S&P 500 เป็นดัชนีหุ้นของอเมริกาใช่ไหม ถ้าเราลงไป 1,000 บาททุกๆเดือน เป็นเวลา 40 ปี เป็นเกมที่ไม่ใช่แบบระยะสั้น มันจะใช้เวลายาวนานหน่อย เราสามารถใช้ก้อนนี้เป็นเรื่องของเกษียณก็ได้หรืออะไรต่างๆ ที่เรา สามารถคิดได้อ่ะเรา DCA กองทุน S&P ด้วยเงิน 1,000 บาททุกเดือน แล้วเราทำตอนอายุ 20 ทำไปจน 40 ปีใช่ไหม เราจะมี 3,357,372 บาท 3 ล้านกว่าบาทอะทุกคน แล้วเงินต้นของเรามีแค่ไหน ให้ลองทาย เงินต้นเรามีแค่ไหนลงไปพันทุกเดือนใน 40 ปีเนี่ย เงินต้นมีแค่ 480,000 บาท เงินต้น 480,000 บาท แสดงว่าดอกเบี้ย2ล้าน8ขนลุกเลย ขนลุกเลย ทุกคน เงินต้นแค่ 480,000 ดอกเบี้ย2ล้าน8คิดดูเนี่ยคือการทบต้นของเงินของเรา อันนี้แหละเขาเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้น ซึ่งมันจะ powerful มากยิ่งเวลาผ่านไปเยอะๆ ฉะนั้นยิ่งลงทุนเร็วยิ่งดี ก็ลองคิดดูแล้วกัน เราไม่สามารถแบบแนะนำให้ใครลงทุนได้ใช่ไหม ทุกคนลองคิดดูว่าอยากเก็บเงินไว้ในธนาคารเฉยๆ หรืออยากเอาเงินมาลงทุน จากการที่แบบดู example ไปแล้ว แต่ก่อนจะลงทุนอย่าลืมศึกษาดีๆ เพราะว่าการลงทุนก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน เวลาเราเล่นเกมอะไรอะ่ะ เราต้องเล่นเกมของเรา อย่างเช่น DCA อ่ะ เราเล่นเกม DCA เป็นเกมระยะยาวใช่ไหม เราอย่าไปคิดเรื่องหุ้นจะตกขึ้นจะขึ้น มันไม่เกี่ยวกับข้องกับเรา เราก็แค่ทำใจเย็นๆทุกคน หนีออกไปเลย เราโหลดแอปใช่ไหม แล้วก็ตั้งค่าให้มันแบบหักเงินอัตโนมัติ แล้วไม่ต้องไปดูมันอีกเลย อันนี้คือวิธี อย่าซื้อสินทรัพย์ที่เราไม่รู้จัก โอเคไหมทุกคน เราต้องเล่นในสิ่งที่เรารู้จักเท่านั้น เราต้องเล่นในสิ่งที่เราเรียนรู้มาแล้ว อันนี้คือประเด็นเลยของการลงทุน การบ้านของข้อนี้ของเงินก้อนนี้คือทุกคนต้องไปหาการลงทุนที่เหมาะกับตัวเอง สามารถหาความรู้สิ่งนี้ได้มากมายใน YouTube อันนี้เราพูดแบบคร่าวๆให้ฟัง โอเคนะ การบ้านคือไปหาการลงทุนของตัวเองให้เจอ เงินก้อนสุดท้ายคือเงินอิสระ เงินส่วนนี้อาจจะเวลาเราได้เงินมาก้อนหนึ่งใช่ไหมเราหักไปลงทุนละ เราก็หักส่วนนี้เก็บไว้ ไอ้ส่วนที่เก็บไว้อะเราเรียกว่าเงินอิสระ คือเราสามารถเอาไปซื้ออะไรก็ได้ หรือเวลามีความจำเป็นขึ้นมา เราสามารถใช้เงินอิสระที่เราเก็บไว้ได้อะใช้ไปกับมัน อาจจะเป็นค่าดาวน์รถค่าดาวน์บ้านค่าเรียนพิเศษต่างๆ ค่าเที่ยว เราสามารถตั้งเป้าหมายไว้ว่าเงินอิสระเนี่ยเราอยากเอาไปทำอะไร หรือเราสามารถแบ่งเงินอิสระเป็นหลาย ๆ ก้อนก็ได้ เราสามารถใช้เงินอิสระได้ตามแต่จุดประสงค์ของเราเลย แต่มันไม่เกี่ยวข้องกับเงินฉุกเฉินของเรา ไม่เกี่ยวข้องกับเงินลงทุนของเรานะ เป็นคนละส่วนกันอย่าเอามาปนกัน ไม่งั้นมันจะหายไปหมดเลย เงินอิสระหรือเงินเก็บ สิ่งที่สำคัญของมันก็คือ มันจะทำให้เราไม่ต้องไปใช้เงินสำรองฉุกเฉินที่เราเก็บไว้ หรือมันจะไม่ไปส่งผลกระทบกับเงินที่เราเอาไว้ลงทุนทุกเดือน เรามีเงินเก็บเพื่อที่เราจะไปทำเป้าหมายของเราให้สำเร็จ เราอยากไปเที่ยว เราอยากไปทำอะไร อันนี้เป็นเงินอิสระที่ทุกคนสามารถจัดการตัวเองได้ ฉะนั้นทุกคนก็ต้องไปคำนวณกันเองว่าเงินก้อนนี้อยากมีเท่าไหร่ หรือมันต้องใช้เวลาเก็บเท่าไหนก็แล้วแต่ทุกคน จบไป 3 ส่วนของเงินแต่ละก้อน อันนี้เราขอลองไกด์นะ ถ้าเป็นเราเงินเดือน 15,000เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง อย่างแรกเลยเราจะเก็บเงินสำรองฉุกเฉินก่อน ถึงเรามีค่าใช้จ่ายอะไรใช่ไหม เราก็ต้องหักเงินส่วนหนึ่งในแต่ละเดือนเอาไว้ทำเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน ไม่ต้องไปคิดถึงเงินลงทุน ไม่ต้องไปคิดถึงเงินอิสระอะไรนะตอนนี้ ก่อนที่เราจะทำอะไรสักอย่างเราต้องมีเงินสำรองฉุกเฉินก่อน เก็บเงินสำรองฉุกเฉินให้ได้ก่อน 3-6 เดือน อย่างเราอะเราชอบปลอดภัยใช่ไหม เราจะเอา6เดือนไว้ก่อน แล้วหลังจากที่เราเก็บเงินสำรองฉุกเฉินได้ เราค่อยไปคิดเรื่องการลงทุนหรือการมีเงินอิสระของเรา ถ้าเราเก็บเงินสำรองฉุกเฉินของเราได้แล้ว เงินเดือน 15,000เราทำอะไรบ้าง เราจะหัก 10%เพื่อไปบริจาคก่อน ก็ 1,500 บาทใช่ไหม การบริจาคสำคัญยังไงสำหรับเรามันจะทำให้เราถ่อมตัวขึ้น เรารู้สึกว่าเรามีเขาเรียกอะไร inner motivation ในการที่อยากช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหม การบริจาค 10%อันนี้มันอยู่ในเป้าหมายชีวิตของเราอยู่แล้ว ฉะนั้นเงินส่วนนี้ของเราเราเอา 10%ไปบริจาคทุกเดือน อีก 10%เราจะให้ในการลงทุน 1,500 บาทเหมือนกัน เราจะลงทุนทุกเดือน 1,500 บาท DCA ไปเลย แล้วอีก 10%เราจะให้เป็นเงินอิสระก็คือ 1,000 บาท พอรวมทั้งหมดเงินบริจาคเงินลงทุน แล้วก็เงินอิสระ เราจะเหลือ 15,000 บาท อันนี้ก็ไปสามารถจัดการเองได้เลย เปอร์เซ็นต์น่ะสามารถขึ้นลงได้แล้วแต่ชีวิตของเรา เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอย่างที่เราบอกบ่อยๆ แล้ว value ของเราอะที่เราให้แต่ละอย่างอะก็ไม่เหมือนกัน เราอาจจะให้ value กับ เงินสำรองฉุกเฉินมากๆ ฉะนั้นเราอาจจะแบบเก็บไปเยอะมาก หรือว่าเราอาจจะให้ value กับการลงทุนก็ได้เหมือนกัน มันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดแค่เราวางแผนชีวิตการเงินของเรายังไง นั่นแหละทุกคนเรารู้สึกว่าการเงินเป็นเรื่องที่แบบเราต้องคิดอะเงินก้อนแรกของเราสำคัญมากอะเงินเดือนแรกเราอาจจะยังไม่เก็บหรอกเราอาจจะไปใช้เพราะมันเป็นเงินเดือนแรกที่เราได้มาใช่ไหมเราก็แบบสามารถมีความสุขกับมันได้ แต่หลังจากนั้นแบบ2-3 เดือนหลังจากนั้น มันควรจะคิดเรื่องการเก็บเงินแล้ว เงินสำรองฉุกเฉินสำคัญ เงินลงทุนสำคัญ หลังจากนั้นจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่เรา เงินที่จะทำให้เรามีอิสรภาพทางการเงินได้คือการลงทุน แต่ถ้าเราลงทุนอย่างเดียวแล้วเราไม่มีความปลอดภัยในชีวิต เราไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน ไม่มีความสุขทุกคน มันจะทำให้ เรานอนไม่หลับตอนกลางคืน มันจะทำให้เราเครียดตลอดเวลา เราจะไม่มี fuck you money ที่จะทำให้เราออกจากงานได้ หรือกล้าจะตัดสินใจอะไรใหม่ๆได้ ฉะนั้นเรารู้สึกว่าเงิน3ส่วนนี้สำคัญมาก มันควรจะคิดไว้ เลยตั้งแต่ตอนนี้มันควรจะเป็นส่วนแรกที่เราคิดก่อนที่เราจะไปวางแผนอย่างอื่นเรื่องการเงินของเรา เป็นอย่างแรกที่ควรจะคิดก่อนที่เราจะไปทำอะไรใหญ่ๆ อย่างเราเซตตรงนี้เราเซตทั้งหมดเงิน 3 ก้อนนี้มาตั้งแต่เรามหาลัยใช่ไหม ตอนนี้เราจบแล้วเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้ สามารถก้าว step ที่ 2 ได้ ทุกคน step แรกต้องทำให้ผ่านก่อน ถ้าเราผ่าน step แรกไปก่อนแบบข้ามไปเลยแล้วไป step ที่2อะตอนเราล้มอะเราจะล้มแบบไม่เหลืออะไรเลย get ใช่ไหม เราจะล้มละลายทุกคน แล้วเราจะไม่เหลืออะไรเลย เราเห็นคนแบบเป็นอย่างนั้นเยอะมาก ฉะนั้นเราไม่อยากให้คนในช่องของเราเป็นเหมือนกัน ขอให้ทุกคนผ่านส่วนแรกไปให้ก่อนก้าว step แรกออกไป แล้ว step ที่2 step ที่ 3 มันจะมาเอง เพราะว่าความรู้ทางการเงินของเรามันพัฒนาขึ้น การที่เราจะมีเป้าหมายทางการเงินอะแสดงว่าชีวิตเราต้องมีเป้าหมาย ฉะนั้นวิดีโอนี้อาจจะเหมาะสมกับทุกคน การทำเป้าหมายให้เป็นจริง ก็สามารถลองไปดูได้ แสงอาจจะเปลี่ยนหน่อยนะ เพราะว่ามันเป็นแบบ natural light โอเคทุกคน วิดีโอนี้สั้นๆ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า เราจะพยายามมาอยู่กับทุกคนให้ได้ทุก week หรือทุก2 week แล้วแต่ความ busy ของงานเนาะ นั่นแหละ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย หลังจากนี้เราอาจจะแบบไม่ได้ตัดต่อเวอร์วังอะไรขนาดนั้น อาจจะแค่ตัดแปะทุกคน เพราะว่ามันไม่มีเวลาจริงๆ แต่ว่าเราไม่อยากทิ้งทุกคนไปอะเรายังอยากอยู่พัฒนาตัวเองกับทุกคนอะเรารู้สึกว่า community ของเราเป็น community ที่แบบมันเริ่มจะแข็งแรงแล้วอะทุกคน เรากำลังแบบเดินหน้าไปพร้อมกันอะเราไม่อยากทิ้งทุกคนไป ฉะนั้นก็ขอบคุณทุกคนมากที่ยังอยู่ด้วยกันถึงตอนนี้ ก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันต่อไปเรื่อยๆนะ บ๊ายบาย